พี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวนะลูกกินก๋วยเตี๋ยวอีหลาคือบ่กิน
อืมแล้วอ้วน
โอ้ยมาลดหุ่นอย่างตอนนี้
โอ้
ลดหุ่นก็คือเก่าหั่นละ มามามาพี่น้องมากินน้ำกันครับผมฝนก็ตกมืดมือพายุเข้าสองมือแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่ให้หยังบักนาว
ฮะ
มันมีน้ำส้ม
เออ
อืม
ฝนตกสองมือที่สาวเดียวนี่ บักพริกก็โอ้ยบักพริกพอเอ้ยบ่ต้องเอา มาพี่น้องมามามา
โอ้เปียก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 
เอาไปใส่มา
เอามาเถอะ
เจ้านี่โอ้ที่หลังอย่าเฮ็ดจังซี่เด้อเจ้าคือบ่ไปเก็บข้าวซอยไอ้จืดแน่ฮะ
เอาเมื่อไหร่ไปเก็บของมาดิ
โอ้ยเปียกก็เปียกฝนก็ตกเบิดมือเบิดเว้นเปียกหมดยอดเจ้าคือบ่ไปเก็บซอยเล่าแน่
โอ้ โอ้ยก็พออันว่าก็ออกไปร้อยฝนมันเศร้าดอกโอ้ยเปียกแห้งเขาวะ
โอ้ย เปียกเนาะเบิ่งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวร้อนเดี๋ยวพอไปเอาไม้กินอันนี้ของพอเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปเฮ็ดไม้ไม่ นี่ล่ะยับไปพี่ยับไปพี่เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพอเฮ็ดไม้กิน
เปียกเบิดเปียกหมดยอด บอกให้ไปโอ้ยเพิ่นก็ไปเก็บอยู่ผู้เดียวกับข่อยอีกโอ้โห ยอมยอมยอมเพิ่นนี่ บ่ไปหาเก็บซอยกันเลยโอ้เปียกเบิดฝนก็เปียกเบิ่งว่าเสื้อเปียกมันยอดอยู่นี่โอ้ย
เดี๋ยว
มา
คือเป็นจังซั่น
เป็นไข้
แล้วลูกมาแล้วโอ้ยพ่อย่านเมื่อยนี่ลูกพ่อเฮ็ดให้พิเศษดีวะ
ไส โอ้โห
นับมาดีๆ
ขอบคุณครับ
ไปไปบอกอ้ายนั่นน่ะไปนั่งติดอ้ายนั่นน่ะ
มันคือดีแท้วะ
อืมโอ้ยพ่อกับบ่ฮู้เนาะว่าแฟนไปเก็บเขาเก็บแล้วแล้วบ่
แล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว
โอ้เปียกก่อนยอดเด้อกินยากันไอ้นี่นะเด้อล่ะเด้อยาแก้หวัดเนี่ย
มือสั่นเบิด
เป็นหยังคือมือสั่น
หนาว
เว้ยหนาวเลยอีพ่อ
โอ้ยพ่อกับบ่จืดเด้อบัด
โอ้ยปุ่นเปียกหมดยอดนี่อัน
บ่จืดก็เปียกติ
เอ้ย
โอ้ยพ่อว่าแล้ว
เคยเหลือดีพอ
พ่อบอกว่าจะเพิ่งเก็บจะเพิ่งเก็บเดี๋ยวมันได้เปียกแล้วเดี๋ยวพ่อไปเก็บซอยพ่อกินข้าวก้อนพ่อว่านะ
อย่าเพิ่งไหนเราเก็บแล้วเนาะ
แล้วมันเปียกข้างเก่าเนาะ
โอ้เสียบ
แม่นบ่
อืม
โอ้ยพ่อกับบ่ฮู้
โอ้ยเปียกปัญหามันออกอัน ยังก็ต้นเขามันออกดอกเดี๋ยวบัดนี้
ออกเนาะ
ออกเนาะโอ้ยบ่ผิด
โอ้ยก็พ่อก็บอกอยู่ว่าจะพึ่งเดี๋ยวพ่อก็ไปหาแนวมาปลูกพ่อกับพาไปลือหลังสีอยู่
อืม เรื่องไหนคือบ่เห็นเห็ด โอ้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเฉย
พ่อว่าก็ไปอยู่ลูกพ่อกับตัวไปหยังอยู่นี่
หืมรู้ตัวเลยเถอะ
มาเกิดคือพ่อมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปกู้กี่คน
จักเขื่อน เรานั่งอยู่ไสดอกตอนนี้ เราเห็นหยังอยู่บ่นี่
บ่พวกเราไปกู้กี่คน
ฮะสองคนแล้ว
ปาดมันคือ
โอ้
อ่ะ แล้วรู้ว่ามันเปียกแล้วคือบ่เข้าร่ม คือบ่เข้าร่ม
เขาห่มยังไงป่ากำลังกัดดีๆ
อืม
โอ้ก็ยืนตกจนว่าเนาะซัวสิกัดเว้ย บัดกัดบัดนี้กัดตอนฝนตกบัดนี้บัดนี้ ก็เลยอุ้ยกัดดีอะ
สรุปไปอั่นตกปลาหรือกู้ข้าว
ไปตกปลาแล้วเนาะไผสิไปอันกู้เขายามนี้เนาะหวิเป็นบ้าบ่ มันก็เมื่อยตัวเนาะตกปลาดีกว่า
เอามึงตัวกูติ
ตัวหยัง
ว่าไปเก็บกองเขา
ไปว่าไปเก็บ
ก็มึงบอกว่างั้นแม่
ก็คอยหมายถึงเจ้าอะเจ้าคือบ่ไปเก็บ เว้ย โอ้
โอ้ยบักภาคมึงเอ้ย
คอย คอยบอกเจ้าได้นี่คอยบอกเจ้าได้ว่าเจ้าคือบ่ไปเก็บ
มึงบอกกูไปเก็บ
เออ
โอ้ยบักหนาใหญ่กวางเพ่นบักอื่นลื่นบักอาลาดบักน้ำบ่อาบบักโซกระปรกมึงนี่ตลอดเลยเนาะ
อิหยังตลอดอิหยังอีก
กูสาเทศก๋วยเตี๋ยวบักถวยบักพูดพูดเน็ตพิเศษให้กินให้สิแตก มึงนี่ตลอดเลยตัวอยู่ตัวกินตัว
ขอบคุณครับ
บักกวากกูนี่ขอบคุณครับบักกวากกูนี่
เอา ก็คอยบอกเจ้าไปเก็บเจ้าคือบ่ไปเก็บเจ้ามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวมันนะ
มึงก็ว่ามึงเก็บเมื่อยว่าสั่นล่าว่าสั่นเมื่อสั่นว่าสั่น
เอาก็ไปตกปลามามันมันหนาวเนาะมันก็เมื่อยอะเนาะหมุนหมุนหลายนั่น
ว้ายบักหนาใหญ่เอ้ย เมืองไงลูกเมืองไงเมืองไงนี่คนขี่ตัวขี่ตัน
เบิ่งเอาโลด <laughs>
เฮ้ยนายเว้ย สิแตกรถมึง
เจ้าคือบ่ไปเก็บเจ้าคือบ่ไปเก็บล่ะ
สิแตก กูกูว่ากูกินแล้วกูไปเก็บ มึงสิแตกก็ไป
เขาจนแล้วแล้วจะบ่แห้ง
ไอ้ควางนี่แม่ เฮ้ยหนาใหญ่กองเพ่นเลย
หืม
ไอ้ยะ